สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้นะเป็นงานซ่อม เอ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดชื่อเบอร์ก่อนปึ๊บ อาการเปิดติดฟังเพลงได้ปกติ พอฟังจะฟังเพลงเปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้า แล้วก็ดับไปเลย A K นี่นะครับ ไม่รู้ว่าแท้หรือก๊อปนะท่านผู้ชม <laughs> คือเอาจริงผมบ้านนอกมากเลย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง เอ่อ ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ผมก็ จะเคยทำแต่รุ่นเก่าๆนะครับ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าแท้หรือก๊อปเนาะ แต่ผมว่ามันดูดีอะ ไม่รู้เลยนะครับ อันเนี้ย <laughs> อันนี้คลิปเนี้ยคงจะฝากความหวังไว้ที่ผมไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าอันเนี้ยผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่ามัน ดูยังไงอ่ะ เดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะครับ ดูยังไงแท้หรือก๊อปแกะยังไงเอางี้ก่อนดีกว่านะฮะ ที่ลูกค้ามาคือเปิดไม่ติดนะครับ นี่มันมีที่มุมให้แกะนะครับ นี่นะ มีมุมนี้ให้แกะ นี่ เป็นฝาครอบ นี่เขามีทุกมุมเลย เขามีทุกมุมเลยนะฮะ เนี่ย เขามีสี่มุมเลยนะ ให้เราแบบค่อยๆดันตะแกรงออก ไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะบุบเบี้ยว นี่ ก๊อป ก๊อปหรือแท้อะ ผมก็ ก๊อปหรือเปล่า ก๊อปแท้ๆละมั้ง ก๊อปอีกแล้วมั้ง <laughs> มันดูแบบ อืม เอ้ย แต่มันดูนี่มีด้วยนะ เหมือน Ableton เลยนะ ผมก็นะ เราแกะไปพร้อมๆกันผมก็ครั้งแรกเลยนะฮะ แต่ผมว่าผมซ่อมได้ แต่ว่ายังไม่เคยนะครับ ตัวนี้ เครื่องแรกเลยนะครับ ต้องขอบอกนะฮะ แต่ นี่นะฮะ ด้านใน เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงดีกว่า แต่ผมว่ามันเหมือนจะแท้นะ แต่ผมก็ไม่เคย ไม่รู้ว่าไหนคือแท้ไม่แท้นะครับเนาะ แต่ดู ดูงานก็ ดูงานดูพลาสติกดูดอก อ๋อได้ ผมว่ามันแท้ป่ะ ทีนี้มาอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับเนาะ แต่ลูกค้าแจ้งว่าคือก่อนหน้านั้นนะคือมันเปิดได้ฟังได้อยู่นะ ชาร์จไม่เข้าเหรอ เดี๋ยวผมขอดูให้ก่อนเนาะนะฮะ แกะดูข้างในกัน พอแกะน็อตออกเสร็จปุ๊บมันก็จะหลุด แวบ ดูเมนบอร์ดก็น่าจะรู้ โอ้ยแท้แท้ครับท่านผู้ชม แท้แท้แท้นี่ นี่นะฮะ ก็จะมีภายในเขานะครับ ตัวนี้เป็นเขาเรียกรุ่นอะไร willen เหรอ Marshall willen เหรอ น่าจะใช่นะ นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ใช่แหละนะฮะนี่นะฮะ ตัวนี้นี่คือแบตเตอรี่เขานะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะเขาจะมีลำโพงแค่หนึ่งดอกเองนะ นะครับ วันนี้เป็นจอยสติ๊กเนาะแบบเหมือน Ableton นะ มีลำโพงหนึ่งดอกนะครับอยู่ด้านหน้า แต่อันนี้จะเป็น passive passive หน้าหลังเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่ผมดูงานแล้วผมว่าน่าจะแท้นะ <laughs> โอ้แบบว่านี่คือคืออันนี้ผมแบบว่าไม่รู้เรื่องเลยนะฮะรุ่นนี้ เดี๋ยวก็เก็บประสบการณ์ไปก่อนนะครับ ตอนนี้คือลูกค้ามาคือเปิดไม่ติดนะครับชาร์จไม่เข้า ชาร์จไม่เข้าแล้วเปิดไม่ติดนะครับผมขอดูแบตก่อนมีไฟเปล่า แบตเตอรี่เป็นแบตเซลล์เดียวนะครับอย่างนี้เลยนะฮะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นเอ่อ เอ่ออะไรอะ เจ บี แอล เอ้ยไม่ใช่ เจ บี แอล ทางอะไรนะ เอ่อของอะไรนะ เอช เค เหรอ เอช เค เอช เค ก็เป็นแบตของเขาก็เป็นเซลล์เดียวเหมือนกันนะลำโพงเขาก็ใหญ่นะเขาก็ใช้เซลล์เดียวอย่างนี้เลยนะผมก็งง ว่าทำไมเขาแบบใช้งานได้ใช้ได้ทนด้วยดีด้วยนะครับ นี่นะฮะ อืมเบื้องต้นแบตไม่มีไฟเลยนะครับแบตไม่มีไฟ แต่ต้องต้องเช็คดูก่อนเนาะว่าทำไมมันถึงไม่มีไฟปกติแล้วว่าถ้า ถ้าแบตมันหมดเนี่ย มันมีกรณีหนึ่งก็คือแบตเสียอ่ะถ้าแบตเสียแต่ Willen เนี่ยผมว่ามันน่าจะใหม่ๆอยู่นะไม่น่าจะ แบตไม่น่าจะเสียไวมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าแบตหมดจนดับไปเนี่ย มันจะต้องมีไฟเลี้ยงอยู่บ้างไม่ถึงกับศูนย์ไม่ถึงกับศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์โวลต์เลยอ่ะจะมีสองกรณีคือไม่แบตเสีย กับเมนบอร์ดช็อตเพราะว่าถ้าเมนบอร์ดช็อตเนี่ยมันก็จะดึงดึงไฟจากแบตเตอรี่อันนี้ก็เหลือศูนย์เหมือนกันนะครับ นะฮะแต่ว่า แต่อันนี้ทั้งนั้นต้องลองดูก่อนนะต้องผมต้องลองดูก่อน แต่เบื้องต้นเนี่ยคือเรามาดูหน้าตาก่อนนะเป็นแบบนี้นะครับเนาะมีแค่นี้นะครับ แบตเตอรี่นี่นะครับหน้าตาแบตเตอรี่นะครับหนึ่งเซลล์นะครับ สามขั้วอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะฮะ โอเคต่อไปอันนี้ สายชาร์จเอ้ยไม่ใช่ชาร์จโอ้ยเมนบอร์ดนะฮะเมนบอร์ดตอนนี้ผมยังไม่ยังไม่ได้แกะอะไรมากมายนะเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ย เรายัง ไม่เจออาการยังไม่เห็น ยังไม่เห็นไกด์เลยนะครับยังไม่เจอไกด์เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวขอแกะดูซะหน่อย ขอแกะดูนะฮะไหนๆเราก็แกะเนาะทำคลิปไปเลยเนาะนะฮะ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ฝาครอบนะครับ มีแจ็คชาร์จเป็นปลั๊กนะครับเป็นปลั๊กนะครับเป็นปลั๊ก pin คือลูกค้าแจ้งมาว่ามันชาร์จไม่เข้าเนาะเดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมขอตรวจสอบนี้ก่อนเนี่ยแจ็คชาร์จเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับต่อไปก็ อ๋อนี่ไงโอ้ นี่นะครับ อันนี้เมื่อกี้เราก็ดึงนั้นออกไปเลย ดีนะพินไม่หักนะฮะ นี่นะครับ โอเค คู่กันตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเมนบอร์ดนะฮะ คราวนี้ก็จะมีนิดนึงนี่แผง control นะฮะ แผง control อ๋อ เป็นสวิตช์อย่างเดียว มีด้านบนนะครับ แผง control แล้วก็นี่เป็นเมนบอร์ดหลัก เมนบอร์ดหลักก็มีนี่ปลั๊กไฟ นี่ปลั๊กลำโพงนะฮะ แล้วก็นี่ปลั๊กสัญญาณบลูทูธนะฮะ นี่นะ นี่ปลั๊กสัญญาณบลูทูธนะครับ นี่เดี๋ยวเอาเมนบอร์ดออกมา เพราะเราจะต้องซ่อมเมน เราต้องมา เรายังไม่ซ่อมสิ เราต้องเช็คเมนบอร์ดก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้มาด้วยอาการเปิดไม่ติดนะครับ ชาร์จไม่เข้า เปิดไม่ติด นี่ อีกตัวหนึ่ง มีน็อตอีกสองตัวตรงนี้นะครับ ตัวนี้แกะได้ แต่ตรงนี้แกะยาก แต่ก็แกะได้อยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค โอเค นี่นะครับ แล้วก็ โอ้ ก็มีน็อตเยอะอยู่นะ เขาก็มีน็อตเยอะนะ มีส่วนประกอบเยอะอยู่นะครับ คือเหมือนพยายามว่าเขาพยายามแบบทำให้มันเล็กลงนะฮะ ทำให้มันเล็กแบบ มันก็จะมีแบบ เหมือนแบบถอดตรงนู้นถอดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อแบบ ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันแบบ ให้มันถอดได้ ให้มันเข้ารูปได้นะฮะเนาะ นี่โอเค นี่ นี่ นี่ก็เป็น มันเป็นเสียบแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือเมนบอร์ดหลักเขานะครับ นี่คือ Marshall willen นะครับผมนะฮะ ท่านผู้ชมนะฮะ ทีนี้เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูว่าอะไรมันเสียนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ Marshall willen ตัวนี้มาด้วยอาการ อาการอะไรวะเนี่ย ลืมไปละ อาการ เอ่อ เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ นี่ด้านหน้า แท้แหละเนี้ยเนาะ เมนบอร์ดแน่นซะขนาดนี้นะครับ คุณภาพขนาดนี้นะครับ ผมเคยแกะของแกะเครื่องก๊อปก็มันหน้าตาไม่ใช่อย่างเงี้ย เมนบอร์ด แต่นี้มี อ๋อ นี่ไง มีรอยเหลืองๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม นี่ โดนน้ำ โดนความชื้นนะครับ นี่ นี่ตรงนี้ไหม้นะครับ ผมเจอไกด์แล้ว มีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะ ที่จะซ่อมได้นะครับ นี่ไง เหลืองๆนะครับ ช็อตนะครับ อ๋อ โดนความชื้นเข้าตรง volume ไอ้เข้าตรงจอยสติ๊ก นี่ไง นี่ไง อ่า นี่นะครับ เราจะเจอแล้ว เราจะซ่อมได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองวิเคราะห์ลองซ่อมดูก่อนเนาะ แล้วมาดูอาการเป็นที่อะไรนะครับเนาะ ผมว่าบอร์ดช็อตแล้วแหละ เพราะมันมีรอยไหม้ละ นี่นะฮะ มีรอยไหม้ละตรงมุมนี้นะฮะ ตรงนี้ เหลืองๆดำๆนี่นะฮะ เนี่ย ไอซีไหม้ นี่นะฮะเนี่ยเนี่ยไหม้ไปแล้วเนี่ยไดโอดไหม้ไปแล้วเนี่ยช็อตเนี่ย โดนน้ำโดนความชื้นเนี่ยแตกแล้วเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยแตกเลยอ่ะแค่สะกิดเฉยๆครับแตกเป็น ขุยเลยโอ้ย จะซ่อมได้ไหมเนี่ย เครื่องแรกด้วย เอาให้ได้แล้วกันนะครับเนาะ คือถ้ากลัวว่ามันจะไปช็อตอย่างอื่นแล้วทำให้แบบอันนี้มันเสียอะไรเงี้ยเนี่ย ผมแค่สะกิดนะผมไม่ได้โดนแรงนะมันแบบเหมือนเหมือนมันไหม้แตกไหม้อยู่แล้วอะโอเคเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ดูว่าจะซ่อมได้ไหมนะครับนี่ครับ นี่เป็นบอร์ดของ Marshall นะครับ Willen นะครับ นี่เป็นบลูทูธ Qualcomm เหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูนะแกะดูไหมครับซนนะครับขอขอแกะดูหน่อยนะครับของลูกค้าเดี๋ยวผมแปะกลับเหมือนเดิม จะได้รู้ว่ามันเป็นบลูทูธเวอร์ชันอะไรอย่างนี้หน่อย อุ้ยแกะไม่ได้ แกะไม่ได้แกะไม่ได้ เป็นบลูทูธ Qualcomm แหละแต่ไม่รู้เบอร์อะไรเนาะแกะแล้วมันเป็นมันเป็นเดี๋ยวติ๊กเกอร์เขาขาดเดี๋ยวเขาไม่ใหม่นะครับ โอเค เบื้องต้นเจอจุดไหม้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้นะครับจุดไหม้เลยนะครับไหม้แบบไหม้แบบ ไอ ซี แบบเป็นขุยผงเลยนะฮะนี่นะฮะ นี่อย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้นะที่ผมจะซ่อมได้นะเพราะว่ามี guideline ละโอเค เดี๋ยวไปลองดูก่อนแล้วก็เดี๋ยว จากหลังจากที่ซ่อมเสร็จเดี๋ยวมาสรุปเพราะว่าดูแล้วน่าจะ ดูน่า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 จะนานนะครับเนาะ โอเค โอเคนะครับผมนะฮะหลังจากที่เอ่อตอนนี้ ผมแกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็มาลองเอ่อใช้กล้อง ซูมดูนะครับเราก็เจอแบบ ไอ ซี ตรงไดโอดตัวนี้ไหม้แล้วนะฮะตัวที่หนึ่งนะฮะตัวนี้ไหม้ชัดเจนเลย นะครับตอนแรกก็มั่นใจว่า จะเป็นตัวเดียวนะครับมาโผล่ตัวนี้อีกนะครับเนี่ย ไอ ซี เบอร์ห้าเนี่ยตัวนี้นะครับตัวตัวหกขาเนี่ยอันนี้ก็ไหม้อีกนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเอ่อเป็นเหมือน step up นะครับตัวนี้เป็นตัว เหมือน boost ไฟนะครับไปเลี้ยงตัวภาคขยายนะครับก็มาก็ก็ช็อตอีกนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบตอนนี้มี ไอ ซี ไหม้อยู่ที่สามมี ไอ ซี ช็อตอยู่ที่สามตัวนะครับนะฮะอันนี้ผมใช้กล้องจับอุณหภูมินะฮะดูนะฮะ ก็ หาตัวช็อตเนาะ นะครับเอ่อเนื่องจากว่า ไอ ซี สามเบอร์เนี่ยเป็น ไอ ซี เบอร์ใหม่นะครับเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่เนาะ ไอ ซี ค่อนข้างหายากนะแต่ว่าผมเช็คราคาแล้วเช็คของแล้วมีนะครับมีมีจำหน่ายนะครับแต่ว่าก็ต้องบินมาจากต่างประเทศนะครับก็ราคาไม่แพงนะแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย นะทีนี้แล้วก็ต้องต้องถามลูกค้าดูนะว่า เออเขาจะ รอไหวไหมนะครับเนาะถ้ารอไหวก็เดี๋ยวออเดอร์ให้นะครับ